ครับ ลูทีแซดบายมั่งมีนะครับ089ไอ้0988455571นะครับ นะลองสอบถามดูนะครับ ว่าโปรนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับนะครับ นะครับ พี่อ้อม พี่อ้อมมาเขียนว่า4 4แถม1อ่ะพี่อ้อมเปลี่ยนหน่อยนะพี่อ้อมนะ เปลี่ยนหน่อยนะครับ นะครับ4บวก1นะคะ ต่อมาครับต่อมากาแฟกกอกนะครับ กาแฟกกอกนะครับ กับ ผลิตภัณฑ์กระชายขาวนะครับ กระชายขาวนะครับ กาแฟกกอกนะครับ กาแฟกกอกนี่ครับ กาแฟกกอกนะครับโทรนะครับ โทรหรือไลน์0835697899นะครับ อยากให้ YouTube ช่องไหนมีรายได้นะครับ ระบุช่องชัดเจนนะครับ ก็กาแฟกกอกนะครับ ก็รับออเดอร์ตลอดนะครับ นะครับ กาแฟกกอกแล้วก็กระชายขาวของกาแฟกกอกนะครับ สอบถามได้ที่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0835697899นะครับ กาแฟกกอกนะครับนะมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไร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 โอ้ยเยอะจังเลยTP Skin นะครับ TP Skin นะครับของนะครับ TP Skin นะครับ Official นะครับ ครีมบำรุงผิวหน้านะครับ นี่สแกนบาร์โค้ดได้เลยนะครับสำหรับใครที่จะแคปไว้นะครับ แคปได้เลยนะครับ สแกนบาร์โค้ดเข้าไปใน LINE แอดได้เลยนะครับ นี่ครับ ทันไหมครับ นี่ชัดเจนไหมครับบาร์โค้ดนะครับบาร์โค้ดนะครับ FC ท่านใดถนัดเรื่องการสแกนบาร์โค้ดนะครับ สามารถ สแกนตัวนี้ไว้นะแคปไปเลยนะครับ แล้วก็สแกนเข้ามาเลยครับ ก็สามารถติดต่อช่องทาง LINE นะครับแอด ป้าแตน ไอ TP Skin Official นะครับ นี่นี่นี่นะครับ LINE แอดตัวนี้นะครับ สแกนไปเลยครับ แคปไปเลยครับ 790 บวกค่าส่งนะครับ ถ้าเป็น โอนนะครับ บวกอีก 40 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ โปรนี้นะครับ เดี๋ยวสินค้ามาเดี๋ยวลุงพลจะคิด โปรนะครับ1บวก1อย่างที่เคยพูดไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เห็นเสื้อนะครับ ถ้ามีเสื้อเข้ามานะครับ ก็จะ บวกเสื้อนะครับ บวกเสื้อนะครับ ก็จะเป็นโปรพิเศษพิเศษนะครับ ให้กับFC ที่สั่งสินค้าล็อตแรกไปนะครับ และผลิตภัณฑ์อีกอย่างนะครับ อีกอย่างของผู้พันชูนะครับ นี่ของผู้พันชูนะครับ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของผู้พันชูนะครับไลแม็กนะครับไลแม็กนะครับ ไหนอะไลแม็กอยู่ไหนโอ้ไลแม็กอยู่นี่นะครับ นี่ครับ นี่ราคานะครับ แคปได้เลยนะครับนะครับ ของผู้พันชูนะครับ ผลิตภัณฑ์ไลแม็กนะครับนะครับ ถ้าสนใจนะครับ สอบถามรายละเอียด ไปที่ผู้พันชูได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0925566194 นะครับ 0925566194 นะครับ ผู้พันชูนะครับ 095 256 4964 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ 090 918 0279 095 196 4952 โอ้ยหลายเบอร์จังเลย นะข้างล่างแคปเลยครับ ช่องทางการติดต่อสอบถามนะครับ รายละเอียดนะครับ ติดต่อรายละเอียดผ่านผู้พันชูเลยนะครับนะลุงพลก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะเดี๋ยวมันก็จะดูไม่ดีนะครับนี่นะครับ นะ สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับ คุณสมบัติของผลิตภัณฑ์ไลท์แม็กนะครับ เน้นนะครับ เน้นย้ำนะครับ เน้นย้ำนะครับ TP Skin Official นะครับ เป็นสินค้าน้องใหม่นะครับ น้องใหม่ของลุงพลป้าแตนนะครับ ก็สามารถนะครับ add ไลน์ป้าแตนเข้ามา add ไลน์ TP Skin Official เข้ามาเลยนะครับ นี่บาร์โค้ดนะครับ แคปได้เลยนะครับ สำหรับ นะครับ FC นะครับที่ทันสมัยนะครับ สามารถแคปบาร์โค้ดนี้นะครับ เพื่อที่จะทักเข้ามานะครับ น่าจะชัดอยู่เนาะชัดไหมใจเอ็ม
ได้ครับได้
สแกนผ่านโทรศัพท์ได้ไหม
ได้ครับ
นี่ครับแคปมาเลยนะครับ
สแกนแล้วก็สั่งซื้อ
บาร์โค้ดนะครับ แล้วก็สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ สั่งเข้ามาได้เลยนะครับนะฝากด้วยนะครับ ฝาก TP Skin ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC ทุกท่านด้วยนะครับใช้ดีบอกว่าดีนะครับ ใช้ดีบอกว่าดีนะครับคุณภาพนะครับ อยู่ในตัวของผลิตภัณฑ์นั้นๆนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่อยู่กับลุงพลมาก็1 ชั่วโมงครึ่งไปแล้วนะครับ ก็ ฝากผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่ ได้ช่วยเหลือนะครับลุงพลมา ก็ หลายผลิตภัณฑ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาดิพีซนะครับ by คุณรัชนีนะครับ ลูทินแซด by มั่งมีนะครับของพี่อ้อมนะครับ ทีมงานพี่อ้อมนะครับ ผลิตภัณฑ์รีอานะครับ ของเขาคู่หูซูต้านะครับ ของบอสนะครับบอสนุนะน่าจะเป็นบอสนุนะครับ แล้วก็ ชื่ออะไรน้องเขาชื่ออะไรนะ นักสู้กับอะไร นักสู้อะไรอีกคนหนึ่งนะ แอดมินจำได้ไหม
DR เหรอ
DR น่ะนักสู้กับใครสองคนน่ะ
นักสู้นะชื่อจริง
นักสู้กับชื่ออะไรนะ อ่ะจำชื่อเขาไม่ได้พี่น้องเอ้ย
เรียกบอสเรียกบอส
พ่อหน้ากันนะบอสนุอีกคนหนึ่ง บอสนุผู้หญิง
ครับ
นานๆท่านจะมา นะครับ ก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์นะครับที่ช่วยนะครับ ช่วยทำให้ลุงพลป้าแตนนะครับ มีวันนี้นะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับต่างๆของ ทุกท่านนะครับ นำไป นะใช้นะครับ แล้วก็ ฝากผลิตภัณฑ์ TP-SKIN นะครับ Official นะครับ ไปบำรุงผิวหน้าของทุกท่านนะครับ ใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับไม่ต้องใช้เยอะนะครับ ครีมสีเป็นเดือนกว่านะครับน่าจะเดือนกว่านะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากิจกรรมอะไรกิจการทุกอย่างมัน ไปด้วยดีนะครับก็อาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมานะครับแต่ก็ต้อง ทดลองลุงพลต้องทดลองใช้ก่อนนะครับถึงจะนำผลิตภัณฑ์นั้น ออกมานะครับก็ จะขอพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนนะครับถึงจะ นำผลิตภัณฑ์ ให้กับ FC ได้ใช้กันนะครับ ก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ ดูลุงพลมาครึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับพระสยามเทวาธิราชเจ้านะครับปกปักคุ้มครองนะครับให้ ทุกๆท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุนะสุขภาละนะครับ ก็ขอให้รวยๆปังๆทุกท่านนะครับนะผ่าน วิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ ทุกอย่างก็จะ กลับมานะครับเจริญรุ่งเรือง ทั่วกันนะครับทั่วหน้ากันนะครับก็ขอให้กิจการของทุกๆท่านนะครับการงานทุกๆท่านนะครับ ราบรื่นนะครับกิจการทุกอย่าง รวยๆเฮงๆทุกท่านนะครับขอบคุณนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับ ครับ